ใครเคยมีปัญหาแบบโบบ้าง ต้องแก้เสื้อผ้า แต่เย็บผ้าไม่เป็น แล้วผ้าที่ต้องแก้รอบนี้ดันเป็นชุดยิมนาสติกอีกยากเข้าไปใหญ่ แต่แน่นอนค่ะในเมื่อเราไม่มี skill เราก็ต้องหาวิธี หลังจากหาวิธีอยู่พักใหญ่นะคะ ก็เห็นวิธีนี้ค่ะ ซึ่งโบมองว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลย แล้วเวลาทำเสร็จออกมานะคะ ดูสวยงามอีกด้วย เดี๋ยววันนี้ไปลองกัน ส่วนจุดที่ต้องแก้ไขจุดหลักนะคะ ก็คือช่วงแขนตรงนี้ แล้วพอมาลองวัดขีดเส้นดูนะคะ โอ้โห เนื้อที่ที่ต้องเอาออกเนี่ยเยอะมากๆ เอาตรงๆนะคะ โบเนี่ยกะได้ไม่ถูกเลยทีเดียวรอบแรกที่ทำออกมานะคะ คือด้ายไม่พอทุกคน แล้วโบก็จะต้องดึงรื้อออกมาใหม่นะคะ เพราะไม่รู้จะทำยังไง รอบนี้เนี่ยดึงได้ออกมาเยอะแล้วก็ยังไม่พอ โบก็เลยตัดสินใจที่จะดึงให้มันแน่นเข้าไปเลย ซึ่งก็เจอปัญหาค่ะ เพราะว่าด้านบนที่เราดึงแน่นเนี่ยมันดึงได้นะคะ แต่ด้านล่างมันไม่ยอมแน่นไปด้วย แต่โชคดีค่ะที่โบเนี่ยยังไม่ได้มัดได้ด้านล่าง ก็เลยสามารถดึงจากด้านล่างได้เช่นกัน ซึ่งพอดึงเสร็จแล้วโบก็ใช้วิธีการเย็บแบบเดิมในแนวเดิมค่ะ หลังจากเย็บเสร็จทั้งแนวก็มาจัดผ้าให้เรียบร้อย แล้วเตรียมเก็บผ้าด้านล่าง ส่วนวิธีการเก็บผ้าด้านล่างที่โบทบไว้นะคะ โบก็เย็บขึ้นเย็บลงง่าย ๆเลยค่ะ ตามปกติ แต่ว่าด้านบนนะคะ โบจะให้ฝีเข็มเนี่ยมันอยู่ชิดกันค่ะ เพราะว่าด้ายที่โบใช้เนี่ยมันคนละสีกัน มันจะได้มองไม่ค่อยเห็น และนี่ก็คือผลงานหลังจากเสร็จแล้วนะคะ ส่วนตัวโบมองว่าคนไม่มี skill เย็บผ้าอย่างโบทำได้แบบนี้เนี่ยก็ happy แล้วนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาแบบเดียวกันก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ